ในหนังสือ พุทธวจนะเรื่องของตามรอยธรรม ส่วนเล่มเล็กซึ่งเป็นเล่มที่หนึ่ง ก็วันนี้พูดพูดมาถึง หน้าที่สิบสาม เป็นพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องของอริยสัจสี่ ที่พระองค์ลงรายละเอียดอริยสัจสี่ เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐมีสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือการนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น ถือมั่นห้าอย่าง ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือตัณหาอันใดนี้ ที่เป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัดเพราะความ เพราะอำนาจความเพลิน มักทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ตัณหาในกามตัณหาในความมีความเป็น ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐ คือเหตุให้เกิดทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือความดับสนิทเพราะความจางคลายดับไป โดยไม่เหลือของตัณหานั้น ความสละลงเสีย ความสลัดทิ้งไปความปล่อยวาง ความไม่อาลัยถึงซึ่งตัณหานั่นเอง อันใด ภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่า ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ อันนี้เพิ่ม เพิ่มรายละเอียดของตัณหาขึ้นมา ในบางพระสูตรจะพูดแค่ว่าตัณหาอย่างเดียว อันนี้ก็ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัณหาจะมีตัณหาในกาม ในความมีความเป็นความไม่มีไม่เป็น แล้วก็ความดับสนิทเพราะความจางคลายดับไปของ ตัณหานะ เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ ตรัสเรื่องของความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดนั่นเองได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการงานชอบการเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ พระองค์ก็ให้เรา พยายามปรารภความเพียรเพื่อให้เข้าถึงความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ในหน้าที่สิบหก พระองค์บอกบุคคลมีสามจำพวกหาได้อยู่ในโลก คือคนตาบอด แล้วก็คนมีตาข้างเดียวแล้วก็มีตาสองข้าง คนตาบอดเป็นอย่างไรนะพระองค์บอกว่า คือคนบางคนในโลกนี้ ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น และไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษไม่มีโทษธรรมเลวธรรมปราณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นะนี่คือพวกที่หนึ่ง พวกที่สองพระองค์บอกว่า คนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไร บอกคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น แต่ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษไม่มีโทษธรรมเลวธรรมประณีตธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว พวกที่สองนี้หาทรัพย์ได้ทางโลก แต่ไม่ได้ทรัพย์ทางธรรมไม่รู้อะไรเป็นกุศลอกุศล พวกนี้เรียกว่ามีตาข้างเดียว พวกมีตาสองข้างก็คือ มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ และมีตาที่เป็นเหตุให้ได้ รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล อันนี้เรียกว่า มีตาสองข้าง จะมีพระสูตรหนึ่งนะซึ่งบอกว่า ผู้มีตาสมบูรณ์ ก็คือผู้ที่ รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับไม่เหลือของทุกข์ นี่คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นะ พวกนี้มีตาสมบูรณ์